2 สิ่งที่ต้องรู้สำหรับการเขียน 3D มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ 1. โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในงาน 3D และ 2. ความรู้พื้นฐานในการใช้งาน แต่รู้หรือไม่ครับว่าวัตถุ 3 มิติที่อยู่รอบตัวเรานั้น สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทด้วยกันครับ 1. รูปทรงพื้นฐาน 2. รูปทรงแบบพื้นผิวโค้ง และ 3. รูปทรงออร์แกนิก หรือรูปทรงแบบอิสระ เรามาดูตัวอย่างตัวแรกกันเลยครับ รูปทรง solid หรือรูปทรงพื้นฐานเนี่ย ก็เป็นรูปทรงง่ายๆครับ เช่น รูปทรงเลขาคณิตต่างๆ สี่เหลี่ยม กล่องสี่เหลี่ยม พีระมิด รูปทรงกระบอก รูปทรงกรวย รูปทรงกลม ก็ถือว่าเป็นรูปทรงพื้นฐานทั้งสิ้น ตัวที่ 2 คือรูปทรงแบบพื้นผิวโค้ง ยกตัวอย่างเป็นช้อนกินข้าว เมาส์คอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นรถยนต์ และตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือรูปทรงแบบ organic freeform เป็นรูปทรงแบบอิสระ เช่น คน งานปั้น หรือรูปทรงที่ไม่สามารถระบุค่าตัวเลขได้ เป็นรูปทรงที่มีการปั้นขึ้นมานะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นรูปทรงแบบอิสระ ทั้ง 3 รูปทรงก็จะมีเทคนิคในการเขียนต่างกัน และก็จะมีการใช้งานของโปรแกรมแตกต่างกันด้วยเช่นกันครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเสนอโปรแกรมที่ผมใช้งานอยู่ นั่นก็คือ Autodesk Fusion 360 ครับ เราไปดูกันเลยครับว่าค่า status ของโปรแกรม Fusion 360 นั้นเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการสร้างรูปทรงพื้นฐาน หรือการสร้างรูปทรงแบบ Solid ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากครับ และข้อที่ 2 ก็คือ การสร้างรูปทรงแบบโค้งมนหรือรูปทรงแบบ Surface ครับ ก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลย แต่จุดอ่อนของโปรแกรม Fusion 360 ครับ นั่นก็คือการสร้างรูปทรงแบบ Freeform หรือรูปทรงแบบอิสระครับ งานปั้นนั้น Fusion อาจจะไม่ถนัดนัก ถึงแม้ตัวโปรแกรม Fusion เองจะมีฟังก์ชันในการปั้น แต่ก็อาจจะ แพ้โปรแกรมอย่าง Blender หรือโปรแกรมอย่าง ZBrush ที่ทั้งสองโปรแกรมนั้นจะเน้นหนักไปทางด้านการปั้นครับ โปรแกรม Fusion 360 นั้นเป็นเชิงวิศวกรรมครับ สามารถทำงาน CAM ได้ครับ งาน CAM ก็คือการออก G-code เพื่อไปสั่ง เครื่อง CNC ในการกัดชิ้นงานครับ และที่สำคัญนะครับ โปรแกรม Fusion 360 นั้น easy to use มาก ๆ เลยครับ ใช้งานง่ายสุด ๆ มือใหม่เริ่มต้นจากศูนย์ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ และที่สำคัญสำหรับใครที่สนใจโปรแกรม Fusion 360 แต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ผมขอเสนอ พิเศษสุดๆสำหรับวิดีโอคอร์สสอน Fusion 360 ที่จะนำพาท่านปูพื้นฐานในการใช้งานของโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นการสเก็ตภาพ การเขียนแบบเบื้องต้น รวมไปถึงการ CAD และก็การ CAM รวมถึงฟังก์ชันการเขียนแบบแบบ Surface การปูพื้นผิวชิ้นงาน การสร้างสรรค์ชิ้นงานจากภาพ โดยเราสามารถนำภาพมาใส่ในโปรแกรม Fusion 360 เพื่อทำการขึ้นชิ้นงาน3มิติตามแบบที่เราต้องการได้เลย การสร้างสรรค์ชิ้นงานจากไฟล์สแกน หรือว่าการ Reverse Engineering นั่นเอง แล้วในคอร์สนี้นะครับ ก็จะเป็นการปูพื้นฐานเริ่มตั้งแต่1ถึง10 เลย และท่านก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในงานของท่านได้อีกมากมาย แล้วเจอกันในคอร์สเรียน Fusion 360 ครับ และในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาเริ่มต้นการเขียนชิ้นงาน3มิติขั้นพื้นฐานกันครับ นั่นก็คืออลูมิเนียมฉากชิ้นนี้ครับ แล้วสิ่งนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการเริ่มต้นในการเขียนแบบ3มิติครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำกับเจ้าสิ่งนี้ก็คือการวัดครับ เราก็ต้องวัดค่าทุกมุมทุกส่วนเท่าที่เราจะสามารถวัดได้ครับ พอหลังจากที่เราวัดค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการนำค่าเหล่านั้นครับ มาเขียนลงใส่ในกระดาษครับ แบบนี้เลยครับ ตามตัวอย่าง เขียนไปเรื่อยๆครับ จนครบทั้ง3มุมมองนะครับ เราก็จะได้ภาพแบบนี้ครับ ภาพด้านขวาล่างนะครับ จะเป็นมุมมองจากทางด้านหน้านะครับ ส่วนภาพด้านซ้ายจะเป็นมุมมองจากทางด้านข้าง และภาพด้านขวาบนนะครับ จะเป็นมุมมองจากทางด้านบนครับ แล้วเราก็จะมาเขียนชิ้นงาน3มิติบนโปรแกรม Fusion 360 ครับ เริ่มต้นผมจะเริ่มเขียนจากทางด้านหน้าครับ โดยการสเก็ตเส้นธรรมดาครับ ตามแบบที่ผมได้เขียนไว้เมื่อกี้เลยครับ สเก็ตเส้นตรงมาเป็นแบบนี้ครับ ให้เป็นรูปฉากตามภาพเลยครับ เมื่อสเก็ตเส้นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ขนาดหรือใส่ระยะให้มันครับ ตามที่ผมได้ทำการวัดเอาไว้ครับ แบบนี้ครับ ใส่เข้าไป 4.8 ด้านนี้ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปอีก เราก็จะได้รูปทรงด้านหน้าครับ หรือเรียกว่า front view นั่นเองครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะทำการใช้คำสั่งยืดโปรไฟล์ชิ้นนี้ออกไปด้านข้างครับ หรือออกไปด้านหลังนั่นเองครับ คำสั่งนี้เรียกว่า extrude ครับ เราก็ใส่ขนาดหรือระยะที่เราเคยวัดได้ครับ ใส่เข้าไปให้มัน เราก็จะได้ฉาก3มิติตัวนี้มาแล้วครับ จากนั้นผมจะทำการเจาะรูโดยการไปสเก็ตรูปวงกลมที่ด้านข้างครับ ผมใส่ระยะเข้าไปจากด้านบนลงมาที่ขอบวงกลมครับ จากนั้นผมก็วาดรูปวงกลมครับ 7 มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางที่ผมวัดได้ครับ ผมใช้คำสั่งเดิมครับ ในการ เจาะรูนั่นก็คือ extrude extrude จะเป็นคำสั่งที่สามารถยืดออกแล้วก็ถ้ายืดไปโดนวัตถุมันจะเป็นการเจาะแทนครับ แบบนี้เลยครับ จากนั้นผมก็จะสร้างการเจาะรู ด้านบนครับ ผมก็วาดเส้นเพื่อกำหนดระยะห่าง ระหว่าง ขอบรูจนถึงขอบงานครับ ที่ผมวัดมาจะได้เท่านี้ครับ จากนั้นผมก็วาดวงกลมครับ เพราะว่าไอ้เจ้ารูตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่าจะเป็น รูที่มีความยาวใช่ไหมครับ แต่ตรงปลายของมันน่ะ จะเป็นส่วนโค้งครับ ส่วนโค้งมันเกิดจากรูปนี้แหละครับ ก็คือรูปวงกลม หรือครึ่งวงกลมนั่นเองครับ ผมจะวาดวงกลม2วงแบบนี้ครับ ตามที่ผมวัดมานะครับ จากนั้นผมก็วาดเส้น ไว้ ตั้งแต่ กลางวงกลมวงแรกจนไปถึงกลางวงกลมวงที่2ครับ แบบนี้ครับ จากนั้นผมจะใช้เครื่องมือกรรไกรครับ ในการตัดเส้นที่ผมไม่ใช้ออก ผมก็จะได้ รูปทรงที่ผมต้องการแล้วครับ ผมก็ใช้วิธีเดิมครับ โดยการเลือกพื้นที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เจาะรูลงไปครับ เห็นไหมครับ รูปทรงพื้นฐานหรือรูปทรงแบบนี้ครับ ช่างเขียนง่ายจริงๆครับ และนี่ก็คือการใช้โปรแกรม Fusion 360 ในการเขียนแบบรูปทรงพื้นฐานครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะทำการ Fillet ครับ หรือลดขอบให้มันมีความมนหรือมีความโค้งครับ ผมก็จะใส่ค่าลงไปครับ แบบนี้ครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ทุกคนสามารถลองดาวน์โหลดโปรแกรม Fusion 360 แล้วก็ลองมาใช้งานได้เลยครับ เห็นไหมล่ะครับ รูปทรงพื้นฐานง่ายๆแค่นี้ ทุกท่านก็สามารถทำได้ครับ เราลองมาเช็คความถูกต้องดูครับ ไปที่ Front View ครับ จะเห็นว่านี่แหละครับ คือด้านหน้า ถ้าเรามองไปอีกด้านหนึ่งครับ ด้านข้างครับ ก็จะเป็นแบบที่เราวาดเอาไว้ใช่ไหมครับ และสุดท้ายครับ ก็คือด้านบนครับ ทุกตำแหน่งก็จะเป็นเหมือนกับที่เราวาดเอาไว้เปี๊ยบเลยครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็จะนำพาทุกท่านมาเขียนชิ้นงานในรูปทรงต่อไป หรือรูปทรง Surface รูปทรงแบบพื้นผิวโค้งครับ เริ่มต้นนะครับ ผมจะนำภาพส้อมตัวนี้ครับ มาไว้บน Top Plane ในโปรแกรม Fusion 360 แล้วผม ก็จะทำการกำหนดจุดกึ่งกลางของส้อมครับ จากนั้นผมจะใช้เส้นสเก็ตแบบเส้นโค้ง หรือที่เรียกกันว่าเส้น spline ในการ ลากเส้นนี้ตามขอบของรูปภาพหรือตามขอบของชิ้นงานครับ ผมก็จะทำการวาดเส้นไปเรื่อยๆนะครับ จนครบครับ อาจจะมีการดัดเพื่อให้เข้าทรงครับ เมื่อวาดจนครบแล้วนะครับ ก็จะได้เส้นแบบนี้ครับ จากนั้นผมจะทำการวาดเส้นด้านข้างครับ ถ้าเรามองช้อนหรือส้อมนะครับ ที่อยู่ด้านข้างครับ มันจะออกมาเป็นลักษณะโค้งแบบนี้ครับ ให้เรากำหนดรูปทรงพื้นฐานเข้าไปก่อนครับ เราก็จะได้ด้านข้างที่มีรูปทรงแบบนี้ครับ และด้านบนที่มีรูปทรงแบบนี้ครับ จากนั้นผมจะใช้ฟังก์ชันพื้นผิวครับ ยืดพื้นผิวออกมาด้านบนครับ แล้วก็ยืดพื้นผิวออกมาด้านข้างให้มันตัดกันครับ จากนั้นผมจะลบส่วนที่ผมไม่ใช้ออกครับ ผมก็จะได้พื้นผิวของส้อมแล้วครับ จากนั้นผมจะเพิ่มความหนาให้กับพื้นผิวครับ เราก็จะได้ส้อมตัวนี้มาเลยครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับสำหรับการทำพื้นผิวโค้ง แต่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นครับ มันจะดูน้อยไปครับ ผมต้องการที่จะ advance มากกว่านั้น โดยการทำขอบให้มันครับ ผมจะสร้างเส้นนะครับ โดยยึด reference จากเส้นเดิมครับ แบบนี้ครับ เพื่อผมทำการตัด surface หรือทำให้ surface นั้นเกิดรอยตัดครับ หลังจากที่เราสร้างรอยตัดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการแยกกลุ่มของ Surface ครับ ออกเป็นส่วนๆ ผมก็จะได้ส่วนของ Surface หลักกับ Surface ย่อยครับ ตัว Surface ย่อยนะครับ ก็คือรอยตัดนั่นเอง ผมจะทำการดึงพื้นผิวที่ผมตัดออกนะครับ ขึ้นมาประมาณ 1 มิลครับ แล้วจากนั้นผมจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า loft ครับ ดึงพื้นผิวทั้ง2ชิ้นให้เข้าด้วยกันครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการลบขอบครับ โดยใช้คำสั่งที่เรียกว่า fillet ครับ สวยงามไหมล่ะครับ จากนั้นผมจะตัดอีกด้านหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำออกนะครับ เพื่อที่จะทำการ mirror ทั้งสองฝั่งจะได้เหมือนกัน ลบคมด้านขอบออกนิดหน่อยครับ ให้เกิดความ smooth และความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ เรามาเช็คดูชิ้นงานของเราครับ สวยงามครับ แต่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้น เพราะว่าด้านหน้ายังสามารถที่จะปรับแล้วก็ดัดได้อีกครับ ผมจะดัดบริเวณส่วนของหัวส้อมครับ ให้มันมีความลึกลงไป มีมิติมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ก่อนอื่นเลยผมจะทำการสเก็ตนะครับ แล้วเราก็ตัดส่วนของ Surface นั้นออกทิ้งไปเลยครับ เสร็จแล้วเราจะใช้เส้นสเก็ตนะครับ เป็นตัวบ่งบอกว่าความลึกณจุดกึ่งกลางตรงนั้นเนี่ย จะให้ลึกเท่าไหร่ครับ ในส่วนของตรงนี้เราอาจจะต้องค่อยๆวาดนะครับ เมื่อเสร็จแล้วครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งปูพื้นผิว ตามตัวอย่างนี้ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ตรงขอบมันจะมีช่องว่างอยู่ เพราะว่าผมได้ทำการลดระดับของ Surface ชิ้นนี้ลงมาครับ จากนั้นเราก็ปิดขอบด้วยคำสั่ง loft เราก็จะได้หลุมแบบนี้ครับ สวยงามมากครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการ fillet ครับ fillet จะเป็นคำสั่งในการลบมุมลบขอบให้มันโค้งมนดั่งใจนึกเลยครับ แล้วก็ fillet ไปครับ จนเสร็จนะครับ เราก็จะได้ส้อมอย่างที่เราต้องการแล้วครับ มีขอบด้านล่างอย่างสวยงาม แล้วก็มีขอบด้านบนอย่างสวยงามครับ และสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆ สามารถปรึกษากันได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ